สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ นายณัฐปัญ สิริวิริยกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบมจ.เกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลซูการ์คอร์ปอเรชั่นหรือ KTIS เปิดเผยว่าทิศทางผลประกอบการในงวดปี 64/65 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 จนถึงกันยายน 65 จะปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยคุณภาพอ้อยปรับตัวดีขึ้น และคาดว่า ปริมาณการหีบน้ำตาลจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 20% นะคะ จากปีก่อนมีปริมาณการหีบน้ำตาลที่ 4.2 ล้านตัน เนื่องจากปริมาณฝนมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปริมาณอ้อยที่มากขึ้น จะช่วยหนุนให้ทุกสายการผลิตของบริษัทมีการเติบโตตามไปด้วยนะคะ เนื่องจากจะมีปริมาณกากน้ำตาลไปใช้ในการผลิตเอทานอลมากขึ้น และได้ชานอ้อยไปป้อนให้โรงงานไฟฟ้า ชีวมวล และโรงงานผลิตเยื่อกระดาษจากชานอ้อยมากขึ้นด้วย ในขณะเดียวกัน ราคาขายในทุกผลิตภัณฑ์ของบริษัทยังมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้ยังได้รับปัจจัยหนุนค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงด้วยค่ะ สำหรับช่วงไตรมาสที่ 1 งวดปี 64/65 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 จนถึงธันวาคม 64 บริษัทมีค่าใช้จ่ายการขายปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากนะคะ โดยเป็นผลมาจากเป็นช่วงของการหีบอ้อยและการผลิตน้ำตาล ซึ่งมีหลายๆส่วนที่อยู่ในกระบวนการการผลิตอยู่ ประกอบกับราคาอ้อยเบื้องต้นสูงขึ้นกว่าปีก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ต้นทุนดังกล่าวจะถูกเฉลี่ยไปในไตรมาสต่างๆ ซึ่งจะช่วยหนุนให้ต้นทุนเฉลี่ยปีนี้ปรับตัวลดลงไปค่อนข้างมากค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ